อ่า สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน หลังจากเราพ่นสีเสร็จเรียบร้อยครับ สีจริงลงเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวสิลงแลกเกอร์ครับ แต่ต้องแกะออกก่อนครับนี่ อ่ะอีหล่าซอยพอแกะเหรอ
ดึงเลย
แกะ แกะ แกะออกนี่ แกะออกทีละชิ้น ค่อยๆเด้อ อย่าให้สีลอก ดึงค่อยๆ อ่า ดึงเบิ่ง มันสิเป็นรูปเป็นร่างบ่แถมแถมโอ้ <laughs> เดี๋ยวอีหล่าแกะ โอ้ คือเป็นขยิบขยิบจังซั่นแจ๋วครับแจ๋ว เดี๋ยวเราลงแลกเกอร์ทับไปเลย อ้าว เป็นตัว เอ อยู่เด้อครับนี่ เป็นตัว โอ วะลูก
บ่เป็น
มาเบิ่งโอ้ ใช้ได้ใช้ได้สนุกปะ
อืม
ฮะ
อืมค่ะเสียดายดึงแห้งๆบ่ได้
ดึงได้อยู่ย่านสีมันลอกค่อยๆดึงเอาอ่า เฮ้ย อีมุ้ย อีหลาคือเป็นจั่งซี้ อ่า โอเค ค่อยๆดึง ดึงทีละข้างลูก ดึงปิ่ง ดึง เราต้องดึงสลับจั่งซี้ก่อน เห็น ดึงซี้ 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 เออ ดึงสั้นสีมันสิออก อื้อ งามงาม เอ้ยค่อยดึงออก เราต้องดึงเหลี่ยมนอกออก เหลี่ยมนอกจั่งซี้ เราต้องดึงมาทางนี้ เออ จั่งซั้นนะลูก เพราะว่ามันจั่งจะเป็นการฉีกสี อ่า ทางนี้เราก็ดึงกลับมาทางพี่
เอาว่าทั้งที่อะ
ใช่ อ่า โอ้
ยังมีหันไปทางไหน
แจ๋วเลย ให้ดึงขึ้นเทิง
อันนี้
ฉีกลงล่าง
สีแดง
เออ จั่งซั้นล่ะลูก โอ้ โตโยต้า โอ้ สีแลมโบครับ งามอยู่ ถ้าพ่นหนา พ่นหนาก็นี่ครับ มันจะเป็นพ่องๆจั่งซี้แหม ถ้าเราพ่นหนา
มันจะเป็นทีมตุ๊กแก
อย่าไปจับลูก เดี๋ยวแลกเกอร์ทับเลย
จริงๆตุ๊กแกเขาไม่สวย
เป็นตีนตุ๊กแก มันเป็นเองเนาะ พ่อบ่ได้ตั้งใจ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราลงแลกเกอร์เลย สวยงามแล้ว พื้นนี้เราก็โปรยสีเอาเลยครับ
ว่ารถคันนี้สวยดีรถที่แดงอีก
สวยกว่าอีแดงอีกเหรอ
นาน
ใช่เหรอ
แดง
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับผม